วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่รู้สึกตื่นเต้นสุดๆ ไหนมีใครอยากรู้มั่งว่าผลการแข่งขันของพี่พายเป็นยังไง คือวันนี้เรามีภารกิจมาแข่งศิลปหัตถกรรมที่โรงเรียนประจวบวิทยาลัย
คือ
วันนี้ก็จะตื่นเช้าเป็นพิเศษนิดนึง เพราะว่ามีความตื่นเต้นสุดๆช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้ว
อ่ะ
แต่ว่าเราก็อย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะ วันนี้พี่พายก็เลือกใช้เป็น
คะ
อาร์ ดี อาร์ เหมือนเดิมครีมกันแดดผิวตัวนี้คือดีมากค่ะทุกคน
ครีม
ทาแล้วผิวชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยปรับระดับสีผิวของเราเลิศเลิศปังๆ
ทา ด้วย
พร้อมไปแข่งแล้วจ้า มาถึงแล้วก็มาทำการลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยบอกเลยว่าอากาศหนาวและเสียงแห้งมากๆ
วันนี้
มันคันคอแบบยิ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 บจะไอตลอดเวลาระหว่างเดินเข้าโรงเรียนก็มีน้องๆพี่ๆ
มัน แล้ว
เอฟ ซี มาทักทายด้วยแต่ละคนน่ารักมากสรุปวันนี้คือพี่พายจับฉลากได้ร้องเป็นคนที่
คือแต่ แล้ว
สิบสี่ นะคะ มีทั้งหมด สิบเก้า โรงเรียนก็มาหลบลมหนาวในห้องอุ่นๆ
อ่ะ
แล้วก็ซ้อมร้องเพลงนิดๆหน่อยๆ นางซ้อมอยู่ดีๆ พ่อวิ่งมาเรียกบอกว่าถึงคิวที่ สิบสาม แล้ว และพี่พายคือคิวที่ สิบสี่ ตอนนั้นก็คือรีบมากแล้วตื่นเต้นสุดๆอะ